สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม 2558 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับแล้วก็ไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ การเคลื่อนไหวของราคา ก็ยังเป็นไปในลักษณะของ การ ไซด์เวย์นะฮะ โดย ลักษณะการไซด์เวย์นะฮะก็มีโอกาสที่จะ ดีดตัวได้เช่นกันนะครับหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะราคาก็ได้มีการดีดตัวขึ้นไปรอบนึงแล้วนะฮะ ดังนั้น บริเวณแนวต้านนะหาก ยังไม่ผ่านก็อาจจะมีการพักตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การ เคลื่อนไหวในช่วงเช้านะฮะราคาก็น่าจะอยู่ในระหว่าง 1,164 เหรียญ กับบริเวณ 1,159 เหรียญนะครับจนกว่าจะมีการเบรกเอาออกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ในกรณีที่มีการปรับตัวลดลงหลุด 1,159 เหรียญครับแนวรับถัดมานะจะอยู่ที่บริเวณ 1,154 เหรียญนะครับ บริเวณดังกล่าวก็ แนะนำเข้าซื้อนะครับบริเวณแนวรับดังกล่าวนะครับกรณีดีดตัวขึ้นไปนะฮะแนวต้านนะฮะบริเวณ 1,169 เหรียญนะครับเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นไปนะครับแนะ ปิดสถานะทำไรนะครับปิดสถานะการทำไรแล้วก็ ให้รอการอ่อนตัว แล้วก็พิจารณาเข้าซื้อรอบใหม่นะครับ การ ลงทุนในช่วง เช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ เนื่องจากว่าตัวเลข ทางฝั่งอเมริกาอาจจะ ไม่มีนะฮะยังไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจ ประจำวันจันทร์นะครับดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของราคาก็น่าจะ เป็นไปอย่างแคบๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกัน แนวรับแนวต้านประจำวัน นะครับแนวต้านแรก 1,169 เหรียญ แนวต้านที่2 1,176 เหรียญ แนวต้านที่3 1,181 เหรียญครับส่วนแนวรับ แรก 1,154 เหรียญ แนวรับที่2 1,150 เหรียญ ก็แนวรับสุดท้าย 1,146 เหรียญครับวันนี้นักทุนอาจจะต้อง พิจารณาซื้อขายตามกรอบนะครับ สำหรับนี้ก็จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ